เครื่องดื่มแรกที่มักจะเข้าใจผิดและก็ยังกินอยู่นะคะคิดว่าดีถ้าสมมุติว่าคุณมีค่าแร่ธาตุต่างๆอยู่ในเกณฑ์ที่เกินนะคะอาจจะต้องงดละเลี่ยงน้ำกลุ่มนี้ไปนั่นก็คือน้ำแร่น้ำเกลือแร่ต่างๆนะคะ อะไรก็ตามที่เป็นน้ำตาลผสมกับวิตามินผสมกับอะไรที่มันกินแล้วสดชื่นเร็วเครื่องดื่มชูกำลังแบบนี้นะคะก็ให้ต้องเลิกเลยแหละอะต้องเลิกเลยแหละเราบอกกันเลยว่ามันไม่ควรจะทานแหละเพราะว่าถ้าทานระยะยาวเนี่ยไม่จะทานน้อยทานบางคนติดนะคะทาน ต้องทำงานกลางคืนแล้วต้องกินเครื่องดื่มชูกำลังแบบนี้ก็บอกเลยตามตรงว่าก็น่าจะส่งผลให้ค่าไตยิ่งลงเร็วขึ้นถ้าเป็นไปได้ก็ ลองหาวิธีอื่นดูนะคะที่มันไม่ใช่เกิดจากการกินอะไรก็ตามที่มันแบบเยอะเกินไปนะคะน้ำแร่นะเพราะว่าอย่างที่บอกค่ะมีแร่ธาตุอะไรเยอะเกินไปเนี่ยในกลุ่มของโรคไตนะคะเขาจะคุมปริมาณแร่ธาตุอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะดังนั้นเราก็เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะเลี่ยงได้เลี่ยงดีกว่านะมีใครกินอยู่ไหมคะสมมติใครจะกินน้ำเปล่าเนี่ยไอ้น้ำเกลือแร่น้ำแร่น้ำแร่น้ำเกลือแร่น้ำเครื่องดื่มชูกำลังอันเนี้ย ลินจัดเป็นพวกเดียวกันหมดเลยนะน้ำแร่ไม่ต้องกินนะคะกินน้ำปกติเนี่ยแหละกินน้ำปกติที่เป็นน้ำเปล่าปกติดีที่สุดนะคะในกลุ่มของน้ำแร่นะคะ และอันที่สองค่ะที่เจอบ่อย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 มากที่สุดนะคะก็คือการทานน้ำผักผลไม้ปั่นนะคะการทานน้ำผักผลไม้ปั่นเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ซีเรียสมากแล้วลินเจอหลายท่านนะคะที่ดูแลกันไปกันมาเนี่ยแล้วค่าไตมันไม่ไปไหนสักทีเอ๊ะทำไมค่าโพแทสเซียมมันสูงสูงนะคะทำไมค่าครีเอตินินก็สูงด้วยทั้งที่บอกว่าคุมอาหารดีหมดแล้วนะคะพอเราถามไปถามมาถามมาถามไปนะคะเกิดรู้ขึ้นมาค่ะว่ามีการทานน้ำผักผลไม้ ทั้งปั่นนะคะหรือว่าสกัดร้อนสกัดเย็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแหละค่ะที่มันดู healthy มากๆเนี่ยสำหรับผู้ป่วยโรคไตและผู้สูงอายุมากๆนะคะลินบอกเลยว่าไม่แนะนำนะถ้าเกิดคุณไม่ได้ดูปริมาณโพแทสเซียมในร่างกายนะคะต้องดูก่อน ไม่เช่นนั้นนะคะกลุ่มคนกลุ่มนี้ที่กินน้ำผักผลไม้ปั่นนะคะเป็นปริมาณมากๆต่อเนื่องเป็นเวลานานๆสิ่งที่เจอนะคะสิ่งที่ลินเจอเลยก็คือ หายใจยากค่ะหายใจไม่ออกแล้วก็น้ำท่วมปอดนะคะเกิดอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกนะคะเป็นเพราะว่าโพแทสเซียมในเลือดสูงเกินมาตรฐานนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงนะคะเพราะว่าการที่คุณจะกินน้ำแก้วนี้ น้ำผักผลไม้ปั่นเนี่ยยิ่งเขียวยิ่งอันตรายนะคะยิ่งเขียวยิ่งอันตรายสำหรับผู้ป่วยโรคไตจำได้ไหมคะลินเคยบอกว่าถ้าเป็นโรคไตจะต้องทาน ผักสีจืดๆเนาะแต่ว่าอันนี้มาเขียวเข้มเลยสีสดๆเลยนะคะการที่เราจะทำน้ำได้1แก้วใหญ่มันประกอบไปด้วยผักและผลไม้จำนวนมากดังนั้นเราใช้ผักหลายกรัมมากๆกว่าจะได้มาเป็นแก้วนี้แล้วเราก็กินไปอย่างง่ายดายนะคะตรงนี้เองเนี่ยจะบอกว่า โพแทสเซียมสูง จะส่งผลให้หัวใจทำงานหนักมีอาการเหนื่อยถ้าใครกินสูตรนี้อยู่นะคะแล้วลองสังเกตตัวเองดูสำหรับผู้สูงอายุเกิน60ปีขึ้นไปลองสังเกตตัวเองนะคะบางทีทางเลือกการดูแลสุขภาพนี้นะคะอาจจะไม่ใช่คำตอบสำหรับเราอาจจะไม่เหมาะสำหรับเรานะคะก็ลองให้หยุดลองทานดูแล้วก็ไปวัดผลดูนะคะรับรองว่าดีขึ้นแน่นอนค่ะ <laughs> นะคะเพราะว่าอันนี้เจอมากับลูกค้าหลายท่านเลยที่เข้าใจผิดนะคะคิดว่าอยากที่จะสุขภาพดีแต่ว่าวันที่ใจเสื่อมลงต่ำกว่า 44% ไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำเลยจริงๆนะคะน้ำผักผลไม้ปั่นอันที่2แล้วนะอันที่3นะคะที่มักจะผิดมากๆเลยนะคะก็คือมันจะมาร่วมกันนะคะก็คือคนที่เป็นโรคไตระยะปลายๆเนี่ยค่าไตต่ำกว่า 44% ส่วนมากเป็นผู้สูงอายุ 60-70 ปีขึ้นไปพอเรามีภาวะไตเสื่อมมากๆจะเริ่มเบื่ออาหารนะพอเริ่มเบื่ออาหารเราก็จะกินอะไรไม่ได้ลูกหลานก็จะซื้อนมหลายๆยี่ห้อเนี่ยไปให้ทานนะคะนมเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เป็นคือถามว่ากินได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นไตระยะ4ระยะ5หรือเป็นไตค่าไตต่ำกว่า 14% เนี่ยอยากจะให้ดูใบตรวจเลือดร่วมด้วยนิดนึงนะคะว่าฟอสฟอรัสเกินไหมนะคะเพราะว่านมเนี่ยโดยตรงเนี่ยเขาให้ฟอสฟอรัสนะคะยิ่งถ้าเกิดคุณกินนมยังกินนมอยู่แล้วฟอสฟอรัสสูงมันก็จะไปส่งผลให้พาราไทรอยด์ทำงานผิดปกติแล้วก็ส่งผลให้กระดูกนะคะพรุนง่ายนี่คือปลายทางของการมีฟอสฟอรัสในเลือดสูงนะคะดังนั้นถ้าเรากินนมอยู่นะคะลอง หลายๆท่านถามว่าคุณลินคุณแม่กินอะไรไม่ได้เลยคุณพ่อกินอะไรไม่ได้เลยเราจะกินอะไรดีเนี่ยพี่ก็เลยซื้อนมมาให้พ่อแม่กินตั้งนานแล้วนะคะแล้วค่าไตก็ไม่ดีขึ้นเลย ต้องบอกว่าถ้าอย่างนั้นมันจะมีเป็นสารอาหารบางประเภทที่เขาจัดสัดส่วนไว้ให้พอดีแล้วอะค่ะกินแทนมื้อข้าวอย่างเงี้ยแต่มันจะไม่ใช่สำหรับผู้ป่วยฟอกไตนะคะต้องถามเขาว่า ผู้ป่วยที่ยังไม่ฟอกไตเนี่ยกินได้ไหมเพราะ แต่ละเจ้าแต่ละอย่างเนี่ยเขาจะมีสูตรเฉพาะของเขานะคะ เดี๋ยวมาถามหลังไมค์ก็ได้ถ้าใครที่กินนมอยู่แล้วอยากจะลองเปลี่ยนนะคะลินก็มีศึกษาบางยี่ห้อที่แนะนำให้ลูกค้าทานบ่อยๆนะคะ ก็ดีกว่าที่จะ ซื้อนมเป็นประเภทที่ทานบำรุงเฉยๆนะคะนมที่มีแคลเซียมสูงนมที่มีบำรุงต่างๆเหล่านี้ถ้าเป็นโรคไตแล้วไม่แนะนำนะคะไม่แนะนำเลยจริงๆนะคะเพราะว่าฟอสฟอรัสนะคะเป็นจุดสำคัญมากๆนะคะกลุ่มของนมแล้วนะข้อที่3นะคะ อันที่4ค่ะอันที่4ค่ะ น้ำเต้าหู้ค่ะ <laughs> น้ำเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าหู้เนี่ยหลายๆคนบอกว่าคั้นสดกินแต่น้ำกินแต่น้ำไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ได้ใส่วุ้นแบบเนี้ย ได้ไหมนะคะคือบอกก่อนเต้าหู้ปกติอันเนี้ยน้ำตาลสูงแล้วก็มีกลุ่มของที่ทำมาจากถั่วเหลืองนะคะถั่วเหลืองเนี่ยถ้าเรากินในปริมาณมากก็อาจจะ ก็คือได้ฟอสฟอรัสสูงอีกนั่นแหละดังนั้นถามว่ากินได้กินไม่ได้อาจจะกินได้สำหรับบางคนที่ฟอสฟอรัสยังไม่เกินเกณฑ์เพราะฉะนั้นทุกคนต้องกลับไปดูค่าไตของตัวเองนะคะค่าผลเลือดว่ามีค่าฟอสฟอรัสไหมถ้าใครที่คุณหมอตรวจแล้วไม่มีอยากจะรู้ให้ไปตรวจคลินิกแยกนะคะก็3ตัวที่ลินบอกโซเดียมโพแทสเซียมฟอสฟอรัสนะคะไปตรวจ3ตัวนี้แยกมาเลยอันนี้ก็จะราคาไม่ได้สูงมากเพื่อที่จะเราได้รู้ว่าเราจะกินได้ไหมนะคะเพราะว่าโดยรวมแล้วเนี่ยธัญพืชนะธัญพืชถั่วงาต่างๆนะคะจะมีฟอสฟอรัสสูงนะคะก็จะไม่ดีกับผู้ป่วยโรคไตนะดังนั้นทานได้ทานไม่ได้ ก็ส่วนใหญ่ลินจะพอมาถามปุ๊บลินจะขอดูใบตรวจเลือดนะคะแล้วก็หลายๆท่านก็พบว่าฟอสเฟตเกินหรือฟอสฟอรัสเกินเนี่ย แสดงว่า น้ำเต้าหู้ก็ไม่ควรทานนะคะทุกวัน ไม่ควรทานทุกวันแต่ถามว่าถ้าเราอยากเราจะทานสัก ครึ่งแก้วแบบที่สดๆเลย ถ้าคั้นเองอาจจะดีนะคะถ้าเกิดเราไปซื้อเราไม่รู้ว่าเขาใส่นมผงไหมไม่รู้ว่าเขาใส่น้ำตาลทรายหรือเปล่าหรือเขาใส่อย่างอื่นแต่ถ้าเกิดเราคั้นสดเองมันก็ ปลอดภัยกว่าเนาะปลอดภัยกว่าแล้วก็ การทาน ก็ไม่ต้องทานปริมาณเยอะทานแค่หายอยากนะคะอันนี้ในกลุ่มของข้อ4เนาะในกลุ่มของน้ำเต้าหู้นะคะ และถ้าใครที่ข้อ5นะคะถ้าใครที่เดินทางบ่อยๆนะคะเป็นสายคาเฟ่นะก็จะต้องโดนเซตนี้เลยนะคะเซตนี้ <laughs> มีอะไรบ้างคะช็อกโกแลตโกโก้นะ ชานมไข่มุกนะคะ แล้วก็ ชาเขียวนะคะนี่สายโกโก้ไม่ใช่สายโกโก้สายคาเฟ่สายคาเฟ่นะคะชาเขียวชานมโกโก้ช็อกโกแลตนะคะ ชาต่างๆนะคะ ชาต่างๆรวมถึงรวมนี่ไปด้วยเลยน้ำ อัดลมนะคะทุกสีอะน้ำอัดลมนะคะสีดำสีแดงสีเหลืองหรือน้ำผลไม้ปั่นเหมือนที่ลินบอกน้ำผลไม้ที่เป็นขวดๆที่เขาคั้นมาแล้วอันนั้นก็ไม่แนะนำนะคะเพราะว่าน้ำตาลค่อนข้างสูงไม่ใช่ไตอย่างเดียวนะคะเบาหวานด้วยก็ไม่แนะนำก็คือกลุ่มนี้นะคะโกโก้ชานม ใครนะคะที่ค่าไตต่ำกว่า 44% นะคะควรจะเลี่ยงเลยนะควรจะเลี่ยงเลยเอาเป็นว่าถ้าฟอสฟอรัส ถ้าฟอสฟอรัส ไม่เกินแต่เราอยากกินกินได้อาจจะนิดหน่อยนะคะแล้วก็พยายามอย่าเอาหวานมันเค็มรสแบบ เต็มที่นะคะอาจจะกินได้หน่อยนึงแต่ว่าไม่ใช่ตลอดแล้วก็ไม่ใช่ทุกวันนะคะลองจัดสรรดูเพราะว่าร่างกายเราก็ฉลาดในการที่จะเอาออกเหมือนกันแต่ถ้าเกิดเป็นระยะท้ายๆระยะ4ระยะ5เนี่ยอันเนี้ยไม่แนะนำเลยนะคะนะชานมนะโกโก้น้ำอัดลมนะคะน้ำอัดลมอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟเหมือนกันนะคะและ อันนี้แถมให้นะคะอีกตัวหนึ่งก็คือชากาแฟโกโก้เนาะมีกาแฟด้วย กาแฟนะคะบางคนกินอเมริกาโน่เนาะกินกาแฟดำนะคะกินกาแฟดำล้วนเลย แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ติดลินเคยมีลูกค้าคนหนึ่งเขาติดนะคะจากวันละ3แก้วเป็นไตระยะ4เราก็ต้องขอให้ลดเหลือวันละ1แก้วนะคะเอาช่วงเวลาที่ เรารู้สึกว่าเราต้องการโดบที่สุดอะเพราะว่าคนทำงานเราก็เข้าใจนะคะแล้วก็ขอให้เจือจางที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ สำหรับคนติดกาแฟลินแนะนำอย่างนี้ว่า1ลดปริมาณก่อนนะลดปริมาณข้อที่2ถ้าอยู่ระยะ 3B ระยะ4ก็ลดปริมาณแล้วก็พยายามกินให้จางลงนะคะกินให้จางลง กินให้จางลงก็อาจจะช่วยได้แต่ถ้าเกิดว่าเราทำอย่างนี้ไปสัก 2-3 เดือน แล้วค่าไตยังไม่ดีขึ้นนะคะก็อาจจะต้องดูตรงส่วนนี้เพิ่มเติมว่าเราควรจะงดดีไหมนะคะแต่ลินเข้าใจคนติดอ่ะเพราะลินก็เป็นคนหนึ่งที่กินกาแฟเหมือนกันนะคะแต่ว่าเราก็ต้อง คิดดูว่าเราอยากจะฟอกไตหรือว่าเรา อยากจะแค่กินกาแฟบางทีมันต้อง balance กันนิดนึงแต่ว่าโดยตัวอื่นๆถ้าเกิดว่าโดยรวมร่างกายยังดีอยู่ก็ได้1หรือครึ่งแก้วอย่างเงี้ยนะคะลองดูต้องปรับให้ เพราะเรายังต้องอยู่กับโรคนี้ด้วยนะคะคือเราไม่ได้ฟอกไตก็จริงแต่ค่าไตเรามันก็จะขึ้นขึ้นลงลงตามการดูแลของเราเหมือนกันนะคะดังนั้นคนที่มีค่าไตที่ เคยต่ำกว่า44ก็อาจจะขึ้นไป60ได้แต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ดูแลเหมือนเดิมนะคะ60มันก็ลดลงเหลือ30ได้เช่นเดียวกันมันขึ้นอยู่กับการดูแลตัวเองเนี่ยแหละค่ะดังนั้นถ้าใครติดนะคะก็ลอง ทำการทดลองกับตัวเองดูค่ะว่าสัดส่วนไหนที่เหมาะแล้วก็ปริมาณความเข้มข้นประมาณไหนที่เรารู้สึกกินแล้วแล้วก็เรายังอยู่ได้และค่าไตก็ยังดีขึ้นได้ต้องลองทดลองดูนะคะเพราะว่าถ้าอยู่ในระยะ3ต้นระยะ4 3A 3B อย่างเงี้ยยังต้องทดลองนะคะแต่ถ้าระยะ4มา5แล้วเนี่ยอาจจะต้องงดก่อนในช่วงนี้นะคะ และคนที่บางหลายท่านนะคะก็ไม่ทราบด้วยนี่คือ ตัวหลักๆเลยนะคะ คุณผู้ชายอันนี้ต้องบอกเลยว่าคุณผู้ชายสายปาร์ตี้นะคะ บางคนเนี่ยค่าไตต่ำมากๆแล้วก็ยังสังสรรค์อยู่ <laughs> ยังปาร์ตี้อยู่นะคะ บอกเลยว่าแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะไวน์แชมเปญเบียร์เหล้านะคะ รวมไปถึงบุหรี่ด้วยแล้วกันนะคะ ก็อาจจะต้องลดละเลี่ยงนะคะ ลดละเลิกถ้าทำได้นะคะ เพราะว่าตัวกลุ่มเหล่านี้จะไปทำให้การเขาเรียกว่า ในเรื่องของหลอดเลือดต่างๆ มันสูบฉีดดี หรือว่าบางทีมันอาจจะมี คือกลุ่มนี้มันก็เป็นตัวที่มีอนุมูลอิสระเยอะ มันก็ไม่ดีกับสุขภาพอยู่แล้วนะคะ ดังนั้น ใครที่ มีไตระยะ 4 ระยะ 5 นะคะสำหรับคุณผู้ชายแล้วก็ชอบดื่มชอบปาร์ตี้เนี่ย ก็อาจจะต้องให้ ลดละเลี่ยงนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวแอลกอฮอล์ ก็จะส่งผลหลายอย่างเหมือนกัน บางคนก็จะมีภาวะเรื่องกรดยูริกสูง ก็ต้องเลี่ยงตัวแอลกอฮอล์ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เบียร์นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยนะคะที่ทำให้เกิดอาการกรดยูริกสูง แล้วก็ปวดตามข้อขึ้นมานะคะ วันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเครื่องดื่มนะ เรื่องของเครื่องดื่มที่หลาย ๆ ท่านเองเนี่ยก็อาจจะ ไม่ได้นึกถึงนะคะว่ามันส่งผลกับร่างกายเราด้วยหรือกับไตเราด้วยนะคะ นี่ก็ลินก็ มาจากประสบการณ์ที่ลูกค้าถามเยอะและถามบ่อย การที่มีคนถามเข้ามาหมายความว่าอีกหลาย ๆ คนก็ยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังไม่ได้รู้นะคะ รู้มากพอนะคะ ในการที่จะ ดูแลร่างกายตัวเองนะคะ ดังนั้น1วิดีโอเนี้ยก็จะเป็นอีกหนึ่งวิดีโอนะคะ ที่ทำให้ทุกคนเข้าใจว่าเครื่องดื่มที่เราดื่มได้ไหมนะคะ ต้องดูที่ค่าเลือดเราว่าฟอสฟอรัสเราเกินหรือเปล่า โซเดียมเราสูงไหมครีเอตินีนเราอยู่ในเกณฑ์ไหม ถ้าสมมติว่าทุกอย่างยังไม่อยู่ในเกณฑ์ แล้วเรากินอะไรที่ผิดปกติ อย่างเช่นเคสน้ำผักผลไม้ปั่นเนี่ยแหละค่ะ ลินพบว่าอันนี้คือส่วนใหญ่นะคะที่เจอก็คือจะมีค่าโพแทสเซียมสูง ค่าโพแทสเซียมเราคุมอยู่ที่ 3.3 ถึง 4.9 ใช่ไหมคะ อันนี้คือบางโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลมีการควบคุมไม่เท่ากันนะคะ แต่เฉลี่ยประมาณนี้ 3.3 ถึง 4.9 ลินเจออยู่ที่ 5 5.6 7 จุดกว่าอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันสูงเกินปกติและแสดงว่าเราน่าจะต้องมีอะไรที่ผิดปกติถูกไหมคะ พอค้นไปค้นมานะคะ แล้วลองให้หยุดดู ลองให้หยุดเลยค่ะ สัก 2 อาทิตย์แล้วไปตรวจใหม่นะคะ พบว่าค่าครีเอตินีนเนี่ยลดลงแบบดีมากนะคะ ลดลงครึ่งหนึ่งเลย แล้วก็ค่าโพแทสเซียมก็ลดลงด้วย ก็มีอย่างเงี้ยหลาย ๆ เคสนะคะ เราก็เลยคิดว่าตัวน้ำผักผลไม้ปั่นเนี่ยบอกเลยว่าเป็นแบบ ยอดฮิตที่คนไม่รู้เลยนะคะ <laughs> ยอดฮิตเลยที่คนไม่รู้ดังนั้นลินเลยอยากจะมาแบ่งปันตรงจุดนี้นะคะ ก็มีอะไรบ้างคะ 6 น้ำนะ 1. น้ำแร่นะคะ เกลือแร่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ 2. น้ำผักผลไม้ปั่น 3. นมและผลิตภัณฑ์จากนมทุกชนิดนะคะ 4. น้ำเต้าหู้ 5. โกโก้ชากาแฟ ชาเขียว ชานมไข่มุกต่างๆเหล่านี้นะคะ สายคาเฟ่ทั้งต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องดื่มนะคะ ที่อาจจะต้องดูค่าฟอสฟอรัสของคุณก่อนนะ แล้วค่อยทานนะคะ และ 6 ค่ะ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบียร์ไวน์เหล้าแชมเปญเหล้าขาว ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ รวมไปถึงนะคะ อาจจะบวกว่ารวมไปถึงบุหรี่ด้วยนะคะ ที่จะทำให้ ค่าไตคุณเนี่ยอาจจะไม่ไปไม่มานะคะ ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะให้ค่าไตคุณดีขึ้นต่อเนื่องเรื่อยๆนะคะ ก็แนะนำค่ะว่าให้ลองดูค่าเลือดแล้วก็ลองทานในปริมาณที่เหมาะสม
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ